อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีกับช่องบ่าวแดก มื้อนี้จะเฮ็ดเมนูต้อนรับผมเรียนมาจากประเทศลาวด้วยนี่ เป็ด
เป็ดบ่
ตั้งโลก่อน
อ้ายใหม่พา
3 โลครึ่ง เราจะใส่น้ำปลา น้ำปลา 6 ช้อน
6 ช้อน
น้ำเปล่า 10 ช้อน
น้ำเปล่า 10 ช้อน
เพราะว่าคันเฮาปาดเลยนี่ เลือดมันจะเป็นก้อน เฮาใส่น้ำปลาเลือดมันจะบ่เป็นก้อน
ครับ
เมนูวันนี้เลือดแปลงเป็ดครับผม
เลือดแปลงเป็ด เอาครับ
จากประเทศลาว
เอามาเบิ่งพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกมาถึงอำเภอสามชัย มาหาอ้ายใหม่ครับ ครับผมเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดเมนูเลือดแปลงเป็ด มาบัดนี้ มาเบิ่งสูตรเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสูตรครับ มาพี่น้องมา
อีกโดน ท่านดกอยู่
มา เป็ด 3 โลครึ่ง ใส่น้ำปลา 6 ช้อน ไอ้ 6 ช้อนครึ่ง เอาช้อนละโลเลย หนึ่ง สอง สาม ช้อนละโลแม่นเนาะ สี่ ห้า หก หกช้อน
หกช้อนเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำเปล่า 10
น้ำเปล่า 10 ช้อนนี่บ่ครับ
น้ำเปล่าต้อง คูณหนึ่งจักหน่อย
น้ำเปล่าต้อง 10
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ตามสูตรได้บ่ครับนี่
ตามสูตรเขาให้มา ขึ้นอยู่น้ำหนักครับ น้ำหนักเป็ด
โอ้ คันว่า 3 กิโลก็ต้องใส่หกช้อน
สามใส่หก
สามใส่หก โอเค
คันสองใส่สี่
ครับ คันสองใส่สี่
แต่คันน้ำปลาอันที่พรสให้ใส่สามนะ มันเข้มกว่ากัน อันนี้มันตาหน่อไม้
ครับ ครับ
เออ ขึ้นอยู่ความเข้ม
โอเคครับ เอา ท่านก็สิเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดโลนึงเขาก็ใส่สองช้อนนะ
เอาไปซี่ไก่พี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ด
เอาไปซี่ไกลๆ แม่นๆ
อ้ายใหม่เฮ็ดหยัง
เล่นขี้ครับ
เล่นขี้พี่น้อง
ครับ
พี่ใหม่เล่นขี้ พี่สายเปเฮ็ดหยังเจ้า พ่อครัวพี่น้อง
ซอย
ซอยเจียวให้เลือดแปลงครับผม
โอ้โห สิเตรียมเลือดแปลงเลยพี่น้องเด้อ ลาบเป็ดมันโคตรเป็ดพี่น้อง โอ้โห บักเอฟเลย
เลือดแปลงคือบ่าวแดกครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้ไม่ได้กินเลย
เคยกินวะ
บ่เคยครับ มื้อนี้จะได้ลองฝีมืออ้ายใหม่ครับผมเด้อ มื้อนี้เด้อ
มาเท่านั้นเลือดงัวได้บ่เนี่ย
ฮะ
แปลงงัว วันเกิดสายไปฉลองแสนซับ
แสนซับบ่ เดี๋ยวจะได้มาฉลองแสนซับกับอันสายเปย์ๆ
นี่บอกเนิ่นๆ บอกเนิ่น
บอกเนิ่นๆ ไว้ มื้ออื่นมื้อจะได้แสนซับแล้วพี่น้อง อย่างดี อย่างดี อย่างดี
เริ่มการทำเลือดแปลง
มา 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 เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วเด้อ
ครับ
ทุกช่อง ทุกช่อง เดี๋ยวเวลาติดตาม บ่ว่าจะเป็นช่องบ่าวพันธุ์พื้นเมือง บ่าวแดกเนาะ
จ้า
โอเค
มา
อ่ะ อันนี้เราต้องใส่หอมเข้าไป
ใส่หอมก่อนบ่ โรยหน้าบ่ครับ
โรยหน้า โรยหน้า
โรยหน้าก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
สูตรฝังเลย
สูตรยังก็สูตรเมือง
สูตรจากประเทศลาวสปป.
สูตรประเทศลาว
ลาว
สปป. ลาวครับ ของแท้เพิ่นมาจากพุ่นเนาะ
มาจากทางพุ่นละ พริก พริก
พริกป่น พริกป่นมาแล้วจ้ะ พริกป่น เอา เพิ่นสิมาแล้ว แฟนเจ้าสิมาแล้วเนี่ย เอา
เพราะว่าพริกเป็นกับ เป็นกับมีอยู่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วมาแล้วครับ
ทางลาวก็มีการดัดแปลงมาทางไทยอยู่
โอ้ย ปิวใส่ตา นี่ไว้นะ พัดลมอย่างนี้แล้วมันจะปิวพริกเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เด็กน้อยเพิ่นนอนอยู่นี่
มันนอน ไงมากก็จำบ่ได้
นี่ครับ เป็น แต่ว่านี่สูตรอยู่เลือดนะครับเด้อ แต่ของปรุงคือกันเบิด
เรียบร้อย เรียบร้อยเลย
ซ้ำเนี่ย
เอาบ่ใส่
ชูรส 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 ชูรส
ใส่
บ่
มันบ่แซ่บ
ขาดบ่ได้เลย
ผมดอกว่ามันสั่น ผมก็ โอ้โห ได้ละ
ขาดไม่ได้นะ เราต้อง
เรียบร้อย
จะได้ราคามันสูงๆหน่อย
คือเรียบร้อยแล้วนี่ คือตอนเฮ็ดเลือดนี่สำคัญมากๆเลย คือตอนเอาเลือด อันนี้เราใช้น้ำเปล่า
น้ำเปล่า เอ้า
อ่ะ ดู ดู ไว้ผู้สาวก็บ่มายืนเนาะ
ผู้สาวมาแม่ แม่แม่นะ โอ้ย ข้างหลังเจ้าแม่
เอามา มา
มา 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 เอิ้นผู้สาวมานำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เพิ่น มา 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 มาเบิ่งแหน่ มาหาอ้ายใหม่แล้วนี่
มะนาวสดๆ จากต้นเลยนะ
ดูนะ
ข้างหลังน่ะหนู
ดูดีๆ ดู ตอนเอาเลือดนี่สำคัญเด้ เวลาเจ้าไปเฮ็ดอยู่บ้าน
เห็นบ่ครับ
สำคัญที่สุดครับ ตอนเอาเลือดคือ เพราะว่าเฮา คันเฮาพลาดตรงนี้คือบ่ได้ คือตอนแรกๆ เห็นบ่
จ้า
เฮามีการผสมน้ำในช่องบ่าวแดกนี่ผู้เดียวเนาะ
แม่น
ต้องตามไปเบิ่ง มีการผสมน้ำ แล้วจังใส่น้ำปลา มาปาดเอาคนตลอด
ครับ
แล้วตอนนี้มาใส่น้ำอีกแล้ว ซึ่งน้ำที่หลายบ่ได้เป็นตาย้าน
จ้า
หาดูได้ยากนี่ ได้วิชาไปแล้วก็ไปเฮ็ดกินอยู่โคราช
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์
เป็นวิชาตัดต่อเพิ่นน่าสิลืมแล้วล่ะ
บ่ลืม เข้าสมองผมเบิดแล้ว
อันนี้ครึ่งหนึ่งใส่น้ำซ้ำกัน เลือดซ้ำใดน้ำซ้ำนั้น
ไหนๆ เราใส่เท่าไหร่อะไรเนี่ย
ใส่เท่ากันนั่นแหละ
ก็หมายถึงมันเป็นครึ่งถ้วย อ๋อ แล้วก็ใส่เต็มถ้วยพอดี
หนึ่งต่อหนึ่ง
คือหมายความว่า อ๋อ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับพี่น้อง
นี่ก็ใส่ท้องครับผม
เออ
อ่ะ เรียบร้อย
เอา จะทำให้เลือดแข้น
ไปพูดแน่ พูดแน่ ตายแล้วประเทศนี้
เอางาม
หนาเลย
อะไรครับ
หนาเลย
อำกินรสอ่ะ เหมือนอำกิน
ใส่ ใส่อำน้ำ ใส่อำ
ไม่ต้องอำ อันนี้ต้องเพื่อจะเป็นลาบ
ลาบ
ลาบเป็ดกับ
มันสิแข็งบ่เลือดเนี่ย
แข็งครับ รับประกันว่าแข็งแน่นอน ไม่มีพลาด
จับเวลาเลย
จับเวลา รออีกสักครู่
จักแม่นเลือดแปลงสิแข็ง จักคนสิแข็งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ
รอดู รอดู
เสียค่ายเด้อมื้อนี้
ฮะ
บ่มีเสียค่ายแม่นบ่
บ่มีเสียค่าย ยันเอาเป็ดมาขายตัวหนึ่ง คันบ่แข็ง
ปานนั้นเลยบ่ครับ
เอ็ดใหม่
<laughs> โอเค อ้าว มาพี่น้อง
ขึ้นบ่ได้
รอการกินอย่างเดียวบ่บัดนี้
เฮ็ดใหม่
รอ
เฮ็ดใหม่บัดนี้ ค้านคนปาดแต่เลือดวีเป็ดถิ่มเลยบัดนี้
โอเคครับ บัดนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแกะปากแกะๆ เลยพี่น้องเอ้ย
นี่กะปิจากเวียดนามนะครับนี่ กะปิมาจากเวียดนามเลย
ของไทยกินบ่ได้บ่
ของไทยมันบ่แซ่บ
บ่าวแดกเตรียมพร้อมแล้วนี่
เบิ่งการกิน มันมีวิธีการกิน
มาพี่น้องมา
เบิ่งวิธีการกินแล้วกัน
ยินดีต้อนรับคนที่มาเยือนเฮ็ดเลือดแปลงสู่กิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ดู ดู ดู
ดูการวิธีการกิน
วุ่น วุ่นมาก
โอ้ เป็นคักแล้วครับผม
วุ่นมาก
เลือดวุ่น วุ่นเลือด
มันมีวิธีการกินคือกะปิ
อันนี้มาจากไสก่อนนี่
เวียดนาม
แม่นบ่
ใส่กะปิน้อยหนึ่ง เอาแล้วแต่เฮามักเข้มมักบ่เข้ม
เอาตามเพิ่นเด้อ เพิ่นเด้อ เอาตาม
ถืกตั๋วกินเนี่ย
จังว่าว่านั่นล่ะ
อ่ะ แล้วก็
ใส่หยังอีกเนี่ย
เอาก็ใส่วุ้น
ใส่
เดี๋ยวตักเลย
ใส่หยัง
นี่ตักเป็น
ปาด วุ้นดีนะ
วุ้นมาก เดี๋ยวเจ้ารอก่อน เจ้ารอเบิ่งวิธีการกิน
โอ้ ก่อน ผมอยาก
รอคอยกินก่อน
บ่าวแดกเนาะ ก็ โอ้
บีบบักนาวใส่ ระดับความส้มตัวเอง
เอาบักพริกใส่น้ำบ่อาจารย์
เดี๋ยว กะปิ
ผมขอเป็นหน่วยนี่ กะปิเรียบร้อยแล้ว
บ่
อ่ะ เอาเลยเลย ช่องบ่าวแดกทุกๆ ช่องเด้อ
ครับ โอ้ย ขึ้นได้พี่น้อง
เอาเดี๋ยวพริกหยวกพร้อม
พริกเด็ดก็ได้ แล้วแต่มัก
ผมเยอะให้มา
ผู้ใดกล้วย
เอาเฮ็ดให้บ่าวแดกเอาเนี่ย มา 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 บ่าวแดกเอา บ่าวแดกอยากแล้วพี่น้อง ผมบ่ได้กินโดนแล้วครับ ลาบเป็ดเนาะ
เลือดแปลงเป็ด
โอ้ เลือดเป็ด เออ ลาบ โอ้ย ปากเนี่ย
เลือดวุ้นเลย
อยาก อยากพี่น้อง มา
บางคนเขาเฮ็ดแบบนี้ บ่าวแดกเอาแบบ จะเอามาพริกนะ คุยกับพริก
โอ้ เนี่ย
เจ้ามักแบบ
เข้าไป
ได้ กินเลยบ่
บ่ บ่ อย่าเฝ้า
บ่
เอา
กินเลยบ่ได้บ่
พอดีว่า เออ
กินได้ เอาครับผม พอดี ได้เอา กินเลย
เอา รอ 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 มันมีสูตรของมันอยู่
เอารอ ต้องมีสูตร
อ่ะ นี่วุ้น วุ้น วุ้น ความวุ้น
โอ้ย คือน้ำลายพี่น้อง
แซ่บคัก แซ่บคัก แซ่บแน่
เอา มันจะบ่เหี่ยบ่อาจารย์
บีบมะนาวใส่ แล้วแต่ความส้มเฮามัก
โอ้ นี่แล้ว
โอ้ มันวุ้นมาก มันวุ้นมาก
มา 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 เดไปบ่ เด เดก็ได้บ่ โอ้ย เอามาต่อ ผมอยากอาจารย์
เอามา
โอ้ มาพี่น้อง มา มาพี่น้อง เลยลาบเป็ดเด้อพี่น้อง
ไอ้เลือดแปลงเป็ด
โอ้ เลือดแปลงเป็ด เอาเนาะ
พริกกับตาม
พริก พริก
พริกตาม พริกจังแซ่บ
กัดเลย
เออ มันสิเข้ากันเนาะ
โอ้
เบิ้ลสองเว้ย แซ่บปะ
จิ้มกะปิพร้อมเนี่ย
บอกว่าได้ครับใหญ่โพด
คัก
เป็น
แซ่บอยู่แล้ว
เว้ามามันเป็นจังได
บอกบ่ได้ บ่อยากพากย์พี่น้อง
เบิ้ลเลยครับ เบิ้ลได้เลย
ส่วนผมกินเผ็ดบ่ค่อยได้ ผมขอเป็นแบบนี้ เอา ขอวุ้นอีกดอกหนึ่ง ผมจะกินเอง
เอา ผู้ใดว่ากล้วย กล้วยลูกกล้วยอิหยังอยู่ข้างหลัง
โอ้ย พี่น้อง
ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวไอ้ใหม่
ลูกสาวเอาผัวเลยเด้อลูก อ่ะ วุ้น
โอ้ ค่าดอกได้หรอวะ
แซ่บคักดี
โอ้
ไอ้ใหม่
เอาเบิ้ลเลย
มันมีคำบอก มันตื้นตันใจ
เบิ้ลเลยครับ บ่าวแดกครับ เบิ้ลเลยครับ
มันแซ่บ ผมขออนุญาตเบิ้ลได้บ่ครับนี่
ได้เลยครับ อ่ะ
เต็มระบบโลด
เอาเต็มระบบเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผมขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ใช่
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
กะปิคุยเลยครับ
เดี๋ยว
จิ้มกะปิ
กับมะนาวด้วย
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เดี๋ยว เบิ้ล เบิ้ล เบิ้ล
โอ้
โห เมนูเลือดแปลง
มันแซ่บ มันแซ่บ
โอ้ เรากิน
มันจะเข้ากัน มันจะเข้ากัน
แซ่บคักแซ่บแน่เลยนี่
พี่น้อง
นาว นาว นาว
โอ้ ลืม ลืม มะนาว มะนาว
ผมบีบให้มา
ครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
มาเด้อพี่น้อง ไปได้ทันได้กินข้าว
มันสิครับ รูบดนั่นพี่น้องยังกินตำ
บ่าวแดกเพิ่นมาเจียนเลยมื้อนี้ โอ้ เพิ่นบ่เผ็ดเนาะ
กินเผ็ดได้แซ่บเด้
วันกินของหวานก็ว่ากัน
คือทุกอย่างมันสุก โอ้ สดน้ำพร้อม ไปกัน
ไม่ต้องบอก
เมื่อคืนเพิ่นก็ไล่ใส่แล้ว แซ่บ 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 แซ่บ
พี่น้อง
วันนี้เจอเลือดแปลงเป็ดแห้งครับ
มา มา พี่บ่าว
ครับผม ครับผม
บ่าวบ้านเมืองก็ต้องมาลองเบิ่ง อ้ายใหม่ก็มาลองเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวให้บ่าวเขาไปลองมาที่นี่
อ้ายใหม่มาลองเบิ่ง
กูมาเยือน
นะ เบิ่งเบื้องหลังนำกันครับผม
จะได้กินทุกคนเลยพี่น้องเด้อ มาพี่บ่าว
ครับ ครับ
ลองเบิ่ง เอาน้ำยาก่อนบ่
อ่ะ ถือ
บ่ครับ บ่ บ่
บ่ลองเลย กินเบื่อแล้ว
แต่ว่าผม บ่าวแดกต้องอันสารคามนะ บ่ต้องได้เบิด บ่ได้เติมแหม มันบ่แม่นสโลแกนบ่าวแดกเด้ บ่ได้เติมน้ำยา
แม่นบ่
เติมน้ำยาหน่อยนี่
เติม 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 เติม
ขอคารวะอะไร
เอาเลย
เติม
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ขออนุญาตเติมไปแน่
เติมน้ำเชื่อต่อหน้ากล้องเลยเนี่ย
มาทางพี่ต้องเติมของดีหน่อยเนี่ย ขอสีนี่ได้พี่น้องเด้อ โอ้ บ่าวแดกบ่ได้เติมเมื่อกี้นี่
โอ้ย น้ำลายไหลครับผม
ขอบ่าวแดกเติมกัน
โอ้ เอาเลยครับ
เจ้าของอยากนะ
พี่บ่าว
โอ้ ขอบคุณครับ
พี่น้องเลย ลอง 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 ลอง
นี่ไงบ่าวมันมักเลย โอ้โห คูณสองเลยความเผ็ดนี่
คูณสองครับ
เออ
จัดการ จัดการ
เหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม บักนาวได้ใส่บ่หั่นน่ะ
ผมว่าบ่ต้องเฮ็ดคลิปดอก มาเฮ็ดเปิดร้านอาหารซะ
เลือดแปลงวะ เลือดแปลง แล้วว่าขาเป็ดเมื่อ 100 ตัวไว้
ป้าถูกสุดยอดครับพี่น้อง
สุดยอดครับผม
โอ้ ผมอยากลองดิ
เอาลอง ลอง ลอง
ขออีกเด้อ เมื่อว่าลองขอเบิ่งพี่น้อง มันแซ่บมันอีหลี
ไอ้บ่าวเบิ้ล เบิ้ล บ้าน
เบิ้ลแล้ว พูดละเบิ้ลจังได้หลาย
เดี๋ยวได้ครับเด้อ ขอซดน้ำพร้อม
ซน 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 ซนพร้อม
ได้อยู่นะครับ เราเลี้ยว
แซ่บอีหลี
ล้านวิว ล้านวิว
โอ้ แม่นอีหลีครับผม
แซ่บอีหลีครับ มันเข้ากันอีหลี เข้ากันอีหลีครับ
งงว่าเข้ากันได้ยังไง เข้ากันได้ยังไงก็บ่รู้ กะปิมันใช่ไหม
คันมาบอกพี่เนี่ยสิกินคำไปเบิดคำมันเป็นหยังเนี่ยเมีย
มันบ่เผ็ดเนาะ
กินเล่น
เอาไป
เรื่องกินเล่น
ขอตัวขอไป ชนแก้เออ
ชนครับผม
ชนครับ มาพี่น้องมา
เลือดแปลงเป็ด
มาครับผม
เดี๋ยวน้ำลายเอียกๆ น้ำก้นนะครับ ทางที่
คักเหมือนเดิม เหมือนเก่าครับผม สุด
ยอด สุดยอด
อ้ายใหม่เนี่ย
มันคำอยู่ เอ๊ะ บ้านนี้มาเจอกับพี่สายเปเล่ครับพี่น้อง เนี่ยเพิ่นเป็นพ่อครัวพี่น้องเด้อ
วุ่นมาก แขนดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แต่เบิ่งบักพริกสายเปแล้วครับ
ถือว่าเฮ็ดบ่ให้ขายหน้านะมื้อนี้
สุดยอดครับ
รายการ
พริกหยวกเนาะ
มันบ่มีกลิ่นเสีย
กินเล่นไปเรื่อยๆ แล้วกินเล่น ฮะ
ฮึบ
โอ้ เสื้ออ้ายใหม่กับผมคืองามใช่ไหม
เนาะ ก็สิท่วงคือกันล่ะ ขอเนี่ย
ขอเนี้ยคือว่าล่ะ อยากได้คือกันอ่ะ
ลักเอาก็ได้ดอก
มันบ่มีไส้
ไว้จังไว้ก่อน
นี่ครับ เห็นบ่ติดใจไปเฮ็ดเลยครับผม ไปเฮ็ด พี่น้องทางโคราชกินเลย นี่เพิ่นกินเผ็ดเก่งเนาะ เพิ่นกิน
นั่น เพิ่นกินได้
ครับ นี่แม่ของเจ้าครับ นี่ครับพี่น้อง
เบิ้ลแม่สายเปย์
เดี๋ยว หยุดเลย กลับไหม
มันของเราเดี๋ยวนะ
อีกบาท อีกบาท
ได้
กินได้เรื่อย
กินได้เบิด
คำหนึ่ง
ๆ สมค่านี่ป่ะเนี่ย ค่าตัวคนอยู่ป่ะ
เคยซิม
หมายถึงว่าผมว่ามันหน่อยโพดบ่แสดง
บ่
โอ้ สายเปย์เพิ่นเลือกบนเลือด เลือดที่ขุ่นข้นมากครับผม
เลยเดือด
เอาพี่นี่เป็นยังเป
นี่เดี๋ยวเอาละ
มาใส่น้ำ
มันยังเผ็ดทูซ่าแซ่บ
แม่นเลย
เนี่ยอันนั้นมันจืดบักพริกนั่น
มา
ไป
ทีเด็ดเลย
ฮึบ นี่มักตอนกัดบักพริกแล้วครับผม
ตัวที่เนี่ยบ่าวแดกได้เปรียบหมู่ครับ ได้กินทุกตอน
เอา
เจ้านะ
กินทุก
เปรียบผู้มาเหยียดเนาะ
เจ้าได้กิน
ไปครับผม
เต็มที่เลยครับ เต็มที่
แต่ว่าเลือดเบิดอะเด้ เลือดขาไหมได้มันจะดี
เด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดดีพี่น้อง มันสุดยอดจนก็บ่มีคำบรรยายนะ บ่มีอยากพากย์นะ บ่าวแดกบ่อยากพากย์ปานใดพี่น้อง มันเข้ากันคักขนาดกับแจ่วกะปิเพิ่นพี่น้องเด้อ
กะปิจากเวียดนาม
ครับนี่ครับนี่ โอ้โห
นาวบีบเลยครับ บีบนาวเลย
ผมบีบแล้ว ผมบีบแล้ว
ว้า
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่มักบักพริกไหมครับ กัดเลย เดี๋ยวล่ะ ฮึบ มึงเนี่ย สุดยอดครับผม ไป เริ่ม
ทางไหน คักมันบ่ ถือว่าสุดยอดเนาะ แซ่บเด้อ ข่อยว่าแซ่บ
กับแกล้ม กับแกล้ม
ครั้งแรกของบ่าวแดกครับ ก็ยังแซ่บอ่ะ
มันแซ่บดี
แซ่บอีหลี
เอาเลย
ครับผม
มันแซ่บดี อ้ายใหม่ อ้ายใหม่ เอามา เอาทุกคน
มันก็นะ คือว่าแซ่บคักแซ่บเนี่ย เดี๋ยวซิมน้ำ
ฝากกล้องนำเลยเด้อพี่น้องทุกคนเด้อ
คือน้ำลายเอียกๆ อยู่ครับ
ช่องอ้ายใหม่เนาะ ช่องอ้ายใหม่ยังครับผมเนาะ
ครับ
ช่องอ้ายใหม่ครับผม ช่องบ่าวพันธุ์พื้นเมือง แล้วก็พี่สายเปเล่นะครับเด้อ
สายเปเล่
อีกคนหนึ่งครับ ครับ อีกคนหนึ่งครับ
เอิ้น Channel
อ้ายเอิ้น Channel ครับผม
อ้ายเอิ้น Channel นะครับ ฝากกดติดตามให้ช่องนั้นนะเด้อเนาะ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งทุกคนนะครับเด้อ
อ้ายเอิ้นย่านเผ็ดวะนี่
โอ้ย ย่าน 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 แสบท้อง
ลุยเข้าไปเนาะ
เฮ้ย เบิ่งครับ
เอาลุย
อื้อหือ
เป็นไง
เหมือนเดิมเฮ้ย
คือเก่า แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บคักแซ่บแน่อีหลี แต่ว่าแซ่บอีหลีเด้อครับ นี่บ่ได้อวย วิธีการตอนการเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวจั่งไปเฮ็ดสูตร
ผมบ่าวแดกสิไปขออนุญาตเฮ็ดสูตรเพิ่นอยู่ แล้วก็ที่เนี่ยบ่าวแดกสิไปขอเฮ็ดอัน
แจ่วใส่
แจ่วใส่ ผมมักแจ่วใส่ ผมมัก
เอาพี่
แจ่วใส่ของพี่
เพิ่นเข้าไปเบิ่งเลยครับ เพราะว่า
ไอ้ใหม่ครับ เอาเนาะ
ช่องบ่าวแดก
แซ่บคักแซ่บแน่ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอปิดคลิปเลยแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผม
ผมสิได้นั่งกินกันครับพี่น้อง เพราะว่ามันได้เฮ็ดทีละช็อตละช็อตเนาะ
แม่นครับผม อ่ะ อยู่ดีมีแฮง
สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกก็สิขอปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกกับทีมงานพวกผม พวกบ่าวแดกและไอ้อัน เอ้ย <laughs> ไอ้เอิ้น ไอ้เอิ้น แล้วก็บ่าวพันธุ์พื้นเมือง แล้วก็พี่ไอ้ใหม่ครับผม แล้วก็พี่สายเปเล่เด้อ อันกิริยาท่าทางบ่ดี พูดจาบ่เหมาะสมใดก็ขอโทษขออภัยได้บ้างเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ้านโคราช พี่น้องโทร เนี่ยโทรตามเดิม สำหรับคลิปนี้สั้นนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ น่ารักจังเลย สวัสดีครับผม